สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายอินดี้หนีเที่ยวอีกแล้วครับผม วันนี้นายอินดี้พาทุกคนมาที่นี่เลยครับ ร้านป่าสาคูนะครับผม สำหรับร้านป่าสาคูนี่มีกิจกรรมเยอะแยะให้เด็กๆ ทำเลยครับผม มีอะไรมั่งเดี๋ยวนายอินดี้จะเล่าให้ฟังครับผม สำหรับกิจกรรมหลักๆ ก็คือทำผ้ามัดย้อมนะครับผม แล้วก็มีการคั่วกาแฟ มีเบเกอรี่ ข้าวสังข์หยดนะครับ แล้วก็สาคูนะครับ การทำขนมสาคูนะครับ สำหรับร้านป่าสาคูนะครับ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับผม ซึ่งสถานที่ก็อยู่ก่อนอีถึงลาดทวนไผ่ประมาณ 800 เมตรครับผม เคมาทางควนหนุนสายใน ใครที่อยากพาลูกพาหลานมาทำกิจกรรมมากันได้ครับผม ดีหวาให้ลูกนั่งแลโทรศัพท์อยู่ที่บ้านครับผม นี่แหละแต่กิจกรรมเยอะแยะเลย นี่มีผ้ามัดย้อม นี่มีให้อาหารปลาด้วย แอวมาถึงเห็นปลาแอวถูกใจมากเลยครับ แอวปล้ำลงไปจับปลาให้ได้ พ่อหยิกกันเหนื่อยเลยวันนี้ สำหรับอาหารที่นี่ก็มีน้ำชากาแฟนะครับ กาแฟสด แล้วก็มีของทานเล่นสำหรับเด็กๆ ครับผม นี่เบียวมาถึงลักชิมของพ่ออีกแล้วครับ เบียวชิมบ่อยไปนะวังนี้ เบียวว่ามันหรอยพ่อเออจังวะ ไม่ยอมวางเลยครับ นี่พ่อต้องชิงหลบครับผม ของเบียวได้แก้วแม่มาอีกแล้วครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับ อีกหนึ่งสถานที่ครับผม ร้านป่าสาคูครับ พาลูกพาหลานมาทำกิจกรรมกันได้ครับผม แล้วก็พาฝากเพจนายอินดี้ไว้ด้วยครับผม แล้วก็ช่อง Look Lin สตูดิโอครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปใหม่ๆ ไว้ให้ท่านได้ชมอยู่ตลอดครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณจากหัวใจครับผม